ราชาสวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมีเครื่องสูบน้ำมาแนะนำเด้อครับเด้อมาเสนอให้ลูกค้าเป็นเครื่องสูบน้ำตัวใหม่รุ่นใหม่มาใหม่ครับผม เป็นเครื่องขนาดสี่จังหวะ หกแรงครึ่ง ใส่สำหรับสูบน้ำใส่เขาใส่หน้าสูบมื้อนี้เดี๋ยวนี้น้ำท่วมเขาผู้ที่ว่านเขาน้ำกำลังเริ่มท่วมมาสนใจมาซื้อคือว่าเป็นสินค้าตัวมาใหม่ครับผมรูปทรงของโค้งก็เป็นแบบใหม่ครับผมเป็นแบบมีซิกแซกเลยว่าเวลาเฮาไปไห้ไปหน้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฮาเอาซ้อนใส่ข้างหลังเฮาเบาะมอเตอร์ไซค์เฮาก็ไปใส่ได้ครับเพราะเป็นโค้งซิกแซก มันนี่เป็นตัวเสริมโค้งของมันอีกครับให้แข็งแรงทนทานครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็สิสำหรับเสริมโค้งเข้าไปให้มันแข็งแรงไปอีกครับที่เป็นชิว ครับเป็นแบบสวยงามอีกแบบหนึ่ง เปลี่ยนเครื่องซี่จังหวะขนาดหกแรงเครื่อง ทางนี้สิบห้าเบื้องทางนี้ครับบาทเนี่ยครับ ตัวนี้สิเป็นปั๊มขนาดสองนิ้วแล้วครับเด้อ ทางเข่ากับสองนิ้วทางออกกับสองนิ้ว ดูดน้ำลึกสุดได้สิบสองเมตรอีพออีแม่ ขนาดทรงได้ฮอดสามร้อยเมตรครับผมทรงแห้งอุลุดหลุดไป บักย่างดีเลยครับ สีบ๊อบเปียกน้ำมันสีประหยัดน้ำมันที่สุดเลยครับผมอันนี้คือตัวกรอกน้ำนะครับเด้อเวลาก่อนเขาสูบเขาเปิดน้ำนี่แล้วเขากรอกน้ำนี่สักก้อนครับเนี่ยครับ อันนี้คือเป็นหมองกรอกน้ำกรอกให้เต็มปั๊มแล้วก็ลงสายอีกเพราะถ้าลงสายไปเอาน้ำมันได้ขึ้นเร็วครับผม สีขึ้นเร็ว บาดนี้สีมาเบื้องโตเสริมเดียวครับโตไปน้ำเครื่อง สีเป็นบอกหัวเทียนครับผมเวลาหัวเทียนเขาเปียก ที่ปัญหาเขาก็เอาตัวนี้ ขันใส่หัวเทียนที่ว่าอีพอยเมียเคยเห็นอยู่เนาะครับเคยใส่อยู่แต่ว่าเครื่องตัวนี้ครับอีพอยเมียเคยใส่ไปกับว่าใส่รู้คือกันลองใส่เบิ้งครับดีครับทนทานแข็งแรงประหยัดน้ำมัน บานี้บรรจุน้ำมันนะครับน้ำมันเคียงเขานี่สีได้อยู่ ศูนย์จุดห้า ลิตร เติมแต่ละเทียเปลี่ยนแต่ละเทีย ศูนย์จุดห้า ลิตรหรือว่าเครื่องลิตรนะครับเพื่อน้ำมันเคียง สำหรับน้ำมันเบนซินตัวนี้ บรรจุเต็มถังนี่สามลิตรเครื่องครับผม สามลิตรเครื่องนี่อยู่ได้หกถึงเจ็ดชั่วโมงครับถ้าเกิดว่าส่งน้ำไก่สิอยู่ได้หกชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเขาส่งหาสิบเมตรหรือว่าร้อยเมตรได้อยู่เจ็ดชั่วโมงครับผม บานี้ขอเสียอีพอยแม่ตรวจเช็คน้ำมันเคียงก่อนทุกเทียเด้อครับเด้อ อันนี้คือเป็นบอกใช้น้ำมันเคียงได้ครับเนี่ยครับเขาเปิดออก น้ำมันเคียงตัวนี้เขาก็เปิดไปเลยเขาก็หงายหนาเคียงนี่ยังน้อยครับผม เนี่ยครับเขาก็เทลงไปนี่แหละครับเทไป ให้น้ำมันมันอยู่ประมาณนี้ครับผมน้ำมันเคียงเด้อครับเด้อ น้ำมันเคียงให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ เขาว่างเคียงลงลงตรงสิน้ำมันเคียงมันที่อยู่ประมาณนี้ นี่แหละครับจะเกินนี่ได้ยี่พอยแม่เด้อ ถ้าเกิดว่าเกินนี่ไปนี่ครับมันนี่เคียงมันสิฮ้อนแล้วมันสิดัน ดันตัวนี้ฝาตัวนี้มันบ่ออกเลยครับมันสิดันข้าอยู่นี่หั่นเลยน้ำมันเคียงมันสิเลียนขึ้นทั้งพี่ครับมันนี่พ่นคุบ ให้พ่อแม่เติมอยู่ประมาณนี้ นี่แหละครับเฮาตัวนี้เบิ้งก็ได้ว่าต่อยเบิ้งนี่ก็ได้ครับอยู่ประมาณหนึ่งสองสามเกี่ยว บัดนี้ยังให้พออีเมียใส่งานแล้วคนที่ใส่ตรวจเช็คน้ำมันเคียงเพียงแต่ว่าเอาตัวนี้ไปต่อยเบิ้งหมุนเข้าไป หมุนหมุนหมุนเข้าไปบนนี้ดึงออกมา คันมันว่าติดไปน่วมมันนี่เป็นม้วยยกหามันนี่นอก เขาก็ต้องเทลงไปเติมอีกครับเทลงไปเติมอีกให้มันอยู่ประมาณคือเก่าเขาจะคอยสูบครับผม จะคอยสตาร์ทเคียง เป็นเครื่องกับเป็นปั๊มขนาดสองนิ้ว ออกออกกับสองเข่ากับสอง อุปกรณ์เสริมที่ไปน้ำเครื่อง นี่ครับแนวใส่สายเขานะครับเด้อ เขากับใส่ยังสี่ครับผมปึ๊บเขา แล้วก็ปึ๊บเขาครับผมแล้วมันจะมีลูกยางอยู่ครับเดี๋ยวเด้อ ลาเสียอีกเบิ้งครับผม สิมีลูกยางใส่ นี่ครับเขาเขาใส่เขาใส่ยางตัวนี้ก่อนนะครับเด้อเอายางตัวนี้ใส่นี่ครับผม คันถ้าเกิดว่าเขาบ่ใส่มันก็สิบ่ขึ้นมันก็สิเป็นฟ้าวเป็นอากาศเขาครับ น้ำมันนี่ขึ้นซ่าเรือบ่ขึ้นเลย เขาก็เอาใส่ยางแล้วเขาก็หมุนเขาครับ มื้อนี้ลูกค้าก็หลายหลายโยกำลังผมเพิ่นกับน้ำท่วมเหมือนกันครับว่านเขาบ่ว่านนี่ฝนตกเมื่อคืนนี้พอไหนพอเมียเอ้ยตะลีตวนอยู่ดอก แค่นี้ตัวผมบ่ทันเดียวว่านครับผมผมก็สิว่านอยู่ถ่าฝนเศร้าแล้วกันแม้แต่พอยังน้ำท่วมมันบ่ครับ โอ้นั่นล่ะน้ำท่วมเพิ่นเลยมาสูบคือซื้อเครื่องเลยครับไปสูบน้ำออกจากเขาครับผม ฝนดีครับ นี่ครับอันนี้คือทางออกนะครับเรื่องคือกันครับผมใส่คือกันเลยครับผม นี่ครับเขาหมุนเข่าหมุนเข่าปุ๊บ แน่นแล้วบัดนี้ข้าเจ้าสิมีปอกรัดสายไปน้ำด้วยครับสามปอกเอาออกยากจังละ นี่ครับ เขาก็เอาสายยางซุปบัดนี้เขาก็เอาปอกปอกรัดให้มันแน่นตัวนี้มันก็สิบ่แน่นซ้ำได้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นน้ำออกซื่อ แต่ว่าตัวเขานี่สำคัญครับผม เขาหัดให้มันแน่นบัดนี้เขายางในรถน้ำมันเขาที่ว่าเขาบ่ใส่ยางมันหัว จะสไปรัดของยางเพิ่นเด้อละบ่ติดา เอายางสภาพยางในรถที่ว่าบ่ใส่แล้วเขาปาดปาดเคี้ยนนี่มันดีๆรัดเดี๋ยวครับเป็นเป็นสายเขาเนาะเขาก็เอาหายางในรถคัดอีก หัดหัดหัดให้มันแน่นบ่ให้อากาศเข้าครับโดนทำมันก็ดีขึ้นเร็ว บ้านนี้หัวกะโหลกที่ว่าบอกฟังวันนี้พอไอ้เมียอันนี้หัวกะโหลกที่แซมไปน้ำเคียง ปึ๊บมันที่ไม่บ้าปิดครับ เป็นกะโหลกเป่ากันฝุ่นเสือ น้ำจะขึ้นซ่าในจักน้อยครับ ตัวนี้ก็แถมไปน้ำเครื่องให้กันครับผมนี่แหละคือว่าอุปกรณ์ต่อเนื่องครับผม อุปกรณ์ต่อเนื่องก็มีดังนี้แหละครับผมสินค้าเขาก็มีมาใหม่เรื่อยๆหลายหลากหลายอย่างครับหลายยี่ห้อหลายคุณภาพ หลายแบบสีมาใหม่เรื่อยๆครับผม กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดตะไคร้เอ้ยกดยังก็ซับตะไคร้จังซี่ก็ได้ครับผมที่ว่าแล้วก็พวกเขาก็ฝากสินค้ากดให้เขาหูรับเลยครับเด้อเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับเด้อติดตามได้เลยครับผม หรือว่าอยากเห็นตัวจริงเขาว่าเบิ่งได้เลยครับเด้ออยู่ Racha Powertools ครับผมครับขอบคุณครับราชาขอบคุณครับ